ทำไมครับ
เดี๋ยวรีบพูดยาวครับ
<laughs> ริทก็ไม่รู้ริทก็ไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ก็สนุกกันไปชิวๆนะที่เราบอกชิวๆสบายๆ
นะครับ ครับ ก็เห็นว่าเราจะมีเพลงคู่นี้ไม่เซ็น
เรามีเพลงคู่
พี่รุดกับพี่ดิวหลับยังไง
พี่ดิวเมื่อกี้พี่ดิวเห็นพี่ดิวถามเซนหลับยัง
<laughs> ก็
วันนี้เราอาจจะร้องเพลงแบบไทยเดิมไทยเดิมหน่อยนะครับ
ไทยเดิมตรงไหนครับเซน
โอ้แม่นกเขาคู่จุ๊ เราไม่เป็นเลย
เออเนาะ
เออแล้วก็ร้องนะ
ก็ยัง อ่ะวันนี้ก็นะครับเราจะร้องเพลงหรือเราจะพูดก่อนเซน
อ่ะลองพูดพูดหน่อยก็ได้แป๊บหนึ่งพูดก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะเซนพูดก่อนสิรีบกินน้ำก่อน
ครับ รักริทไหมครับ รักเซนไหมครับ รักพี่รุ้พี่ดิวไหมครับ อ่า
ก็เพลงนี้เป็นเพลงนะครับที่พวกเราชอบมากทั้งสองคนเนาะจะมาร้องให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ก็อยากให้เออทุกคนได้ฟัง
ครับ
ต้นเหตุของความ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไร
เฮ้ยไม่ต้องมองตากัน
ไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร ต้นเหตุของรอย ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ
พี่เซนเทพมากอ่ะ
มันเป็นเพราะความไม่รู้ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทน เก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดถาม
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน
เมื่อไรจะเข้าใจ
ได้ไหม คนดี
ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
อยากให้รักของพวกเราทุกคนในที่นี้เดินทางมาเจอกันนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าหากว่าเราพูดกัน
ก็คงคุยกันยาวครับถ้าคุยกับริท
คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ และคงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็น อย่างนั้น พอจะทำให้กันได้ไหม เมื่อไร
จะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงามอยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้ง
อ่ะ ก็ที่เราได้มาเจอกันทุกๆวันนี้นะครับก็คือเพราะว่าความรักของเราส่งถึงกันทำให้รักของเราเดินทางมาเจอกันจริงไหมครับ เอารอบสุดท้ายช่วยกันนะ
เอารอบนี้พร้อมกันนะครับ เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh. นะครับ ก็ให้รักเดินทางมาเจอกันนะครับเพลงคู่ของน้องสองคนนะครับเซน
มาเจอกัน ใช่ครับผม
นะครับ วัน กี่โมงแล้วครับ สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
โอ้ตายตายตาย
เป็นร้องเซนเริ่มร้องประมาณ สองทุ่มครึ่ง ใช้เวลาไปประมาณห้านาทีเอ้านี่นี่หมดเลยใช่ไหม
เกินไป ไอ้บ้าคนละร้องเพลงห้านาทีตั้งห้าเพลงเออ
อ๋อเหรอ อ่า
นะครับก็ ต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวให้ทุกคนรับฟังความสุขสิอย่าบอกว่าเป็นการเสียเวลา
อ๋อเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความสุขเพิ่มมากกว่านี้นะครับเออนะครับ
อ่า อ่าถูกต้องครับ โอ้ส่งใหญ่เลย
ส่งใหญ่ด้วย อ่ะต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับ
พบกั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 บ
รุจและดิวเดอะสตาร์ครับ